ความกล้าตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพที่ถือว่ามีความมั่นคงอย่างวิศวกรโรงงานระดับผู้บริหารนะครับทิ้งเงินเดือนหลักแสนผันตัวเองไปทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานกลางเมืองสุราษฎร์ธานีบนเนื้อที่1ไร่เศษนะครับหวังให้เป็นแปลงทดลองเพราะอะไรถึงตัดสินใจในเส้นทางใหม่ชมคำตอบในข่าวนี้ครับ แปลงแตงโมพันธุ์ซอนย่าปลูกไว้เป็นแปลงทดลองเกษตรอินทรีย์ที่สวนออร์แกนิกมุกดาไบโอมพื้นที่หมู่ 2 ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่าอยากทดลองดูครับว่าแตงโมซึ่งมันเป็นพืชที่ต้องใช้เคมีดูแลรักษาเนื่องจากโรคและก็แมลงเยอะเนี่ยถ้าไม่ใช้สารเคมีทุกขั้นตอนการปลูกจะได้ผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับเตรียมทดลองซ้ำแล้วก็จดบันทึกข้อมูลเชิงวิชาการต่างๆก่อนนำไปต่อยอดในพื้นที่ที่กว้างกว่านี้ครับ ส่วนองุ่นพันธุ์ไบโคนัวที่ทดลองทำโรงเรือนให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของพื้นที่ปลูกแล้วก็ใช้วิธีการปลูกแบบปลอดสารเคมีทุกขั้นตอนเช่นกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีผลเล็กๆสีเขียวให้เห็นแล้วนะครับนี่คือความตั้งใจของนางสาวกอบกันนสรสัมพันธ์อายุ 53 ปีเป็นอดีตวิศวกร supply sales ครับนำเข้าแล้วก็ส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์ให้กับบริษัทฝรั่งเศสเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับอยากใช้ชีวิตรักธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่ปลอดสารเคมีหรือว่าลดสารเคมีเลยมีแนวคิดครับว่าควรจะกลับมาเปลี่ยนที่รกร้างในสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นที่ดินมรดกของตายายพื้นที่1ไร่เศษจะทำให้เป็นศูนย์รวมการเกษตรด้านการเรียนรู้การปลูกพืชให้เป็นยาครับ โดยเฉพาะขมิ้นก็วางแผนที่จะรวบรวมขมิ้นในหลายสายพันธุ์นะครับแล้วเปิดโอกาสให้คนเข้ามาเรียนรู้
ใช่ค่ะที่นี่ว่าคาดหวังไว้ว่าก็มีเป็น หนึ่งคือวางแผนไว้เป็นแปลงทดลอง เป็นแปลงทดลองของการทำอินทรีย์พืชในหลาย ๆ อย่างที่อาจจะไม่ค่อยมีผลผลิตอินทรีย์ เราพร้อมที่จะเป็นโมเดล เป็นแปลงทดลอง แล้วเราก็จดบันทึกไว้ตลอดนะคะว่าพืชประเภทนี้ชอบ อากาศแบบไหนชอบปริมาณน้ำแบบไหน ชอบปุ๋ยลักษณะไหน ถ้าเราใส่อะไรที่คือปุ๋ยอ่ะมันดีใช่ไหมคะ แต่ว่าอะไรที่มันมากเกินไปก็เป็นผลเสียสำหรับพืชเช่นกัน
ผลงานการทดลองก็เพื่อพิสูจน์ว่าแตงโมเนี่ยสามารถปลูกอินทรีย์แบบ 100% โดยไม่มีสารเคมีได้หรือเปล่านะครับค่อยๆศึกษาไปเงื่อนไขการเติบโตของพืชแต่ละชนิดนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยไส้เดือนที่ทำเองให้ระบบน้ำเพียงพอสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ1ไร่เศษๆเนี่ยมูลค่าที่ดินเกือบ10ล้านบาทหลายคนถามว่าทำไมไม่เอาไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นไปทำบ้านเช่าแต่เขาก็มองว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นคลังอาหารที่ปลอดภัยก็สำคัญเช่นกันไม่ได้หวังผลกำไรมากแต่ว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยให้ทุกคนได้กินอาหารที่ปลอดภัยก็เพียงพอแล้วครับ ใครอยากสนใจเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับมีการจดบันทึกข้อมูลต่างๆไว้แบบทางวิชาการเรียบร้อยเลยก็ลองไปสอบถามศึกษากันได้ครับ 062 224 1591 ครับ